สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้ อ้อมจะมาพูดคุยถึงเรื่อง อะไรดี นะคะ ด้านหลังอาจจะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่า ห้องนี้เป็นห้องที่แบบสำหรับ คล้ายๆเหมือนห้องเป็นแขกมาพักเงี้ยค่ะ แต่มันก็จะแบบ เก็บของไปด้วย มันก็เลยแบบว่า ดูรกนิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นห้องที่แบบว่าแสงเข้ามาได้ดีที่สุดเวลาแบบมาพูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวอ้อมขยับนิดนึง โอเค นะคะ ส่วนหัวข้อเรื่องวันนี้ อ้อมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ อ้อมจะมาพูดถึงเรื่อง จีบผู้ชายญี่ปุ่นในแบบของอ้อมเองนี่แหละ ทำยังไงนะคะทำยังไงนะ ใครอยากรู้เข้ามาฟังนะ อยากรู้ ว่าอ้อมจีบผู้ชายญี่ปุ่นยังไงทำไม อยู่ด้วยกันถึง ขั้นเขามาแต่งงานเขาหอบสินสอดมาเป็นล้านเลยนะ มาขอแต่งงานอ่ะ เขาทำยังไง มาเดี๋ยวอ้อมคัดมา5ข้อ นะ5ข้อมีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้าง ข้อที่1ค่ะ อันดับแรกเลยนะ ทำอาหารเป็น นี่ทำอาหารเป็นนี่ อาหารอะไรอ่ะ อาหารไทยนี่แหละ อาหารไทยนี่แหละนะคะ ช่วงแรกๆคือเราไม่รู้หรอกว่าเขาชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรือไม่กินเผ็ดอันนี้เราไม่รู้ แต่สิ่งที่เรารู้คือแบบ ไปคอนโดเขาเลยอะ ไปผู้หญิงเดียวนะ ไปคอนโดเขาเลย แต่ว่าแบบรู้จักกันที่ทำงานอยู่แล้วไงคะ คือเราไม่ได้คิดอะไร ก็เลยชวนว่า เอ้ย ไปทำกับข้าวกินกันไหม ก็ทำกับข้าว แล้วก็นั่งกินกันปกติ เนี่ย พอเขาแบบรู้ ได้แบบ ชิมรสชาติอะไรอะ น้ำซุปหรอ กับข้าวที่เราทำหรอ เขารู้สึก ว้าว อย่างเงี้ย คือแบบ เขารู้สึกประทับใจอาหารที่อ้อมทำให้ครั้งแรก ที่อ้อมทำต้มยำปลา <laughs> นะคะ ฝีมืออ้อมเอง คือแบบมันก็เลยแบบว่า เฮ้ย เขาก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบเราตั้งแต่ณตอนนั้น แต่เขายังไม่พูดนะ เขายังไม่พูดว่าเขาชอบเรานะคะ ยังไม่พูด ส่วนข้อที่สองทำอะไร ชวนกินเบียร์บ่อยๆ กินแอลกอฮอล์อ่ะคุณ ชวนไปเถอะผู้หญิงเราอ่ะ แค่แบบเราไม่ได้คิดอะไรไง ถ้าผู้หญิงอย่างเรา เราชอบผู้ชายคนนั้นใช่ไหม เราก็จะไม่กล้าไปพูดกับเขาหรือเปล่า ไม่กล้าชวน เพราะเราอาย เราเขินใช่ไหม กลัวเขาจะปฏิเสธ เราจะไม่ชอบเราหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยคือเราไม่ได้คิดอะไร คือแบบเราก็ไปชวนกินเบียร์ปกติหลังเลิกงานก็ไปกินเบียร์นิดนึงสักแก้วสองแก้วขวดสองขวดแล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปกันนะคะ ก็คือชวนกินบ่อยๆ เพราะว่า เพิ่งมารู้เหตุผลทีหลังว่า คือการที่อ้อมอ่ะกินเบียร์บ่อยๆเนี่ยมันดีนะดีต่อสังคมเขาเพราะสังคมเขาเนี่ยคือยิ่งผู้หญิงที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นอ่ะสังเกตถ้าใครดูคลิปอ้อมตั้งแต่คลิปแรกๆนะคืออ้อมจะมีแบบว่าผู้ชายญี่ปุ่นจะชอบผู้หญิงที่กินเบียร์เก่งใช่ไหมกินเป็นไม่ใช่ไม่ต้องเก่งก็ได้แต่เก่งก็ดีไงแต่กินเป็นคือ มันก็ทำให้แบบว่าเข้าสังคมเขาได้เข้ากับเพื่อนฝูงเขาได้เข้ากับเรียกว่าอะไรอะเทศกาลงานของ บ้านของเขาหรือว่าที่ประเทศเขาได้เงี้ยค่ะคือมันดูไม่ผิดแปลกไปจาก อย่างอื่นอย่างถ้าเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยเราแบบบูมบามไปคนอื่นเขานั่งกินกันหมดมารยาทสังคม ไม่ทานนะคะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะมันจะทำให้เขาไม่ประทับใจในตัวคุณไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่2เนี่ย ชวนกินเบียร์บ่อยๆนะแต่อย่าชวนแบบว่าหมดแก้วหมดแก้วอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เอานะหมดแก้วปุ๊บปั๊มเขาเลยอย่างเงี้ยไม่เอานะไม่เอา <laughs> นะคะแล้วก็ข้อที่3อันนี้คือแบบ ไม่พูดถึงเรื่องเงินบ่อย อันนี้สำคัญนะ สำคัญนะบางหัวข้ออ้อมไม่ได้ลงไว้นะแบบว่าผู้ชายญี่ปุ่นเขาชอบมองผู้หญิงไทยแบบ ง่ายๆหน้าเงินเหมือนกันนะคือแบบว่า อะไรๆก็ซื้อให้สิ take care สิของขวัญวันนั้นวันพิเศษนี่จะเยอะใช่ไหม วันปีใหม่วันเกิดวันวาเลนไทน์วันครบรอบวันอะไรก็คือมีหมดทุกอย่างมันแบบค่าใช้จ่ายซื้อหมดไงแต่ที่ญี่ปุ่นเขาไม่ได้มีแบบนั้นไงแต่คนไทยเราชอบไป fix แล้วผู้หญิงไทยชอบ ให้ผู้ชายซื้อของให้ยิ่งของดีๆของราคาแพงๆยิ่งชอบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าอยู่ๆเราไปคุยกับเขาเราไปโฟกัสแบบเฮ้ยยูซื้อโทรศัพท์ให้หน่อยสิจ่ายค่าห้องให้หน่อยสิจ่ายค่านั่นค่านี่ให้หน่อยสิคือเขาจะกลายเป็นว่าเขาจะมองคุณว่าคุณอะเข้ามาหาเขาเพราะเงินอันเนี้ยเขาจะเริ่มตีตัวออกห่างคุณละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปคุยเรื่องเงินนะคะถ้าคุณสนใจที่อยู่กับเขาใจอยากจะคุยเรื่องเงินใช่ไหมเก็บไว้ก่อน รอให้เขามาชอบคุณแบบรักคุณเต็มๆถึงขั้นแต่งงานแล้วคุณค่อยไปขอเขาคุณค่อยแบบ ค่อยๆซึมบอกเขาว่าเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอันนี้อันนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแบบเข้ามาช่วยรับผิดชอบให้เองนะคะ ช้าๆได้พลาเล่มงามอันนี้ออมแนะนำนะข้อที่3อย่าคุยเรื่องเงินบ่อยนะคะข้อที่4อะไร เราต้องมีความสนใจในประเทศของเขา อันนี้เราคบกับเขาคนญี่ปุ่นไม่ใช่คนไทยเราต้องมีความสนใจในประเทศเขานิดนึงสังคมเขาเป็นยังไงเขาเป็นอยู่ยังไงค่าครองชีพที่โน่นเป็นยังไง มันดีไหมโอ๊ยอากาศดีไหมที่เที่ยวดีไหมเราแสดงความชอบความรักในประเทศเขานิดนึงเหมือนให้เกียรติประเทศเขาอะค่ะคือไม่ถ้าอย่างเป็นเราเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาชอบการอยู่ประเทศไทย เราเป็นคนไทยใช่ไหมเราก็รู้สึกภูมิใจดีใจที่แบบ เขาเป็นคนประเทศอื่นแต่เขามาชอบ วัฒนธรรมประเทศเราอ่ะมันก็เหมือนการใจเขาใจเรานะคะสนใจในมุมของประเทศเขาบ้างนะคะไม่ใช่แบบกูจะเอาประเทศกูอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไม่งั้นอ่ะ ถ้าคุณสนใจแต่ตัวคุณเองอ่ะ คุณก็คบผู้ชายไทยด้วยกันนี่แหละค่ะไม่ต้องไปหาผู้ชายญี่ปุ่นหรอกนะเดี๋ยวมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ แก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ แก้ปัญหาด้วยตัวเองนี่คือเหมือนกับ รับผิดชอบตัวเองด้วยอะค่ะ คือเหมือนเช่นแบบ คุณมีเรื่องอันนี้เข้ามาแก้ปัญหายังไงดีแก้ปัญหาเองคือไม่ต้องรอให้เขาแบบ เข้ามาช่วยแก้ให้อะคุณนึกออกไหมคือแบบ ไม่ใช่แบบว่า innocent มากเลยเรื่องแบบนี้ ฉันจะทำยังไงฉันจะทำยังไงฉันแก้ไม่ได้คือ หาวิธีก่อนค่ะคิดเอง แล้วไปสรุปให้เขาก็ได้ นะว่าเป็นแบบนี้ดีไหมเป็นลักษณะเหมือนปรึกษากันแต่เวลาปรึกษาอ้อมแนะนำนะถ้าจะให้มันโฟลว์ให้ผลดีเลยนะแบบว่า จะเอาช่วงจังหวะไหนไปปรึกษาเขา แนะนำค่ะชวนเขากินเบียร์ก่อน <laughs> ชวนเขากินเบียร์ก่อน กินสักแก้วสองแก้วสักสองแก้วสามแก้วเงี้ยคือชวนเขากินก่อนใช่ไหมยิ่งถ้าเขากินเบียร์แล้ว เหมือนสมองเขาได้ relax อะค่ะเขาได้ relax ปุ๊บเนี่ยคือ เราจะสามารถคุยเรื่องที่มันซีเรียสได้คุยได้ปุ๊บเขาก็จะแบบมีอะไรเขาก็จะคุยปรึกษานู่นนี่นั่นคือมันจะทำให้บรรยากาศมันไม่ตึงเกินไปอันนี้อ้อมแนะนำนะคือแบบอย่าบุ่มบ่ำเอาปัญหาไปคุยกับเขาหลังจากเขาเลิกงานมาคุยปัญหาเลยไม่เอานะคะไม่เอาคือวันหยุดอยู่ๆไปคุยปัญหาเลยไม่เอาแต่ถ้าจะคิดว่าเฮ้ย ทำไมคุยเลยไม่ได้อะทำไมต้องแบบต้องมารอคอยเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เพราะนี่ไงคะ อ้อมถึงมาแนะนำเพราะเขาเป็นคนญี่ปุ่นสังคมเขาเครียดเขาจริงจัง ในการ ใช้ความคิดของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้อมหาวิธีให้ไงหาวิธีให้ว่าจะคุยยังไงก็นั่นนะคะซื้อเบียร์ติดตู้เย็นคุณไว้เลยนะคะจะเอายี่ห้อไหนก็ได้ซื้อไว้แล้วก็เปิดให้เขากินก่อนป้ายูฉลองกัน กินเบียร์กันสักคนละกระป๋องนึง เราค่อยคุย มันก็จะได้ดีขึ้นความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นด้วยดีไม่ดีก็โรแมนติกขึ้นด้วยถูกต้องไหม นั่นแหละ ประมาณ5ข้อนะ อันนี้แหละคือเป็นแบบอ้อมนะแบบคนอื่นนะอ้อมไม่รู้คนอื่นเขาจีบคนญี่ปุ่นยังไงเขาอ้อมไม่รู้แต่อ้อมบอกเลยว่าอ้อมใช้หัวข้อคำว่าจีบผู้ชายญี่ปุ่นจริงแต่อ้อมไม่ได้จีบนะไม่ได้จีบ คือแบบว่าเราไปในอ้อมเป็นในลักษณะแบบเป็นเพื่อน ในที่ทำงานด้วยกันตั้งแต่แรก แต่ก็เป็นเพื่อนแบบไม่เคยคุย เพราะเขาอายุเยอะกว่าอ้อมอยู่แล้ว เขาเป็นถึงระดับข้างบนแล้วอ้อมไม่ได้ไปคุยกับเขาอยู่ละนะคะ แล้วคราวนี้คือแบบว่า คือจากที่รู้จักที่ทำงาน คือเป็นเพื่อนในที่ทำงานเฉยไม่เคยใช้คำว่าแฟนไง อ้อมก็บอกตั้งแต่คลิปแรกๆนู่นแหละ แล้วก็อยู่ก็กระโดดแบบมาขอแต่งงานเลยนะคะ มันก็เลยแบบว่า แล้วเขาก็แบบมาชอบเราแล้วขอแต่งงานเลยอย่างเงี้ยด้วยอายุเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแบบ คืออยากมีครอบครัวแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเขามั่นใจในตัวอ้อมละ ก็เลยแบบอ่ะ แต่งงานเลยอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเขาก็ไปหอบสินสอดจากบ้านเขาแล้วก็มาหาเราเลยค่ะ เราก็ happy ending แต่ตอนนี้มีลูก ปวดหัว <laughs> ปวดหัวเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ เอาละค่ะ ลองดูนะคะ ใครที่อาจจะหาวิธีจีบอยู่ แต่เราจะไม่ใช้คำว่าจีบเนาะ แต่ภาษาอะไรให้ภาษาไทยหรือภาษาเราเองให้เรารู้กันเองว่าฉันกำลังจีบอยู่นะ แต่ฉันจะไม่ใช้คำว่าจีบกับเขา ฉันจะใช้วิธีแบบเนี้ย แบบอ้อมก็ได้ง่ายๆ ทำอาหารให้กิน ชวนไปกินเบียร์ ไม่คุยเรื่องเงินนะคะ คุยเรื่องประเทศของเขา แล้วก็แก้ปัญหาให้เขา ลองแก้ปัญหาเรื่องตัวเองแล้วไปเสนอให้เขา แค่นี้ คุณทำได้อ่ะ อาจจะได้เป็นสะใภ้คนญี่ปุ่นนะจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะเจอกันเรื่องอะไรนะคะ สุดท้ายนี้ใครไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามนะ เข้ามาฟังแล้วกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์แล้วก็คนที่กดติดตามแล้วก็คอยฟังคลิปที่อ้อมอัปเดตตลอดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ส่วนวันนี้ บ๊ายบาย